สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเจเล่จัดให้นะครับ วันนี้พามาเบิ่ง โอ้ย รถไถสายดันครับ โอ้โห เจ้าม่อนสายโหดนะครับ สายดันครับ วันนี้ ไปกับเจ้าคูโบต้า LC 708 นะครับ มาเป็นทีมนะครับ สี่ลำ สี่ลำครับวันนี้
อยู่ในป่า
โอ้ย หม่นป่าเข้าไปแล้วทางพุ้น เบิกป่า เบิกป่าครับ เบิกป่าครับพี่น้องครับ เบิกป่าลง
ทุเรียน
เบิกป่าปลูกทุเรียนครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไปครับ คันเข้าป่านะครับ คันนะครับ วันนี้มากันสี่คันนะครับ
อยู่ในป่าคันหนึ่ง
อยู่ในป่าคันหนึ่งครับ แนมบ่เห็นตอนนี้
ก็เห็นแดงๆ อยู่เลยเนาะ
เออ
ในกล้องเห็นอยู่บ่นะแดงๆ
หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป ฮังมดแดงเด้อ ระวังฮังต่อเด้อลูกพี่เด้อ <laughs> 47 นะครับ อันนี้ 47 นี่ก็ 47 นั่นก็ 47 คัน 50 ยังอยู่ในป่า หาบ่เห็นครับ จังหวะนี้เอานะครับ โอ้โห เอ้ย สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ คนหัวใจใหญ่กว่าตับครับผม ดันเข้าไป ดันเข้าไป คันนี้หมุนครับ สายหมุน สายดุด อย่าไปใกล้เด้อ รถมันแรงในคันนี้ รถแรง คนแรงกว่ารถ <laughs> จังหวะนี้ครับ มาเป็นทีมเลยครับ โอ้โห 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 ระวังฮังต่อฮังแตนเด้อครับเด้อ หมุนไปทั่วทีปเด้อ เบิกป่าซาวป่าครับ โอ้โห ไป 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 โอ้โห โคตรมันเลยครับผม มันเลยครับ จังหวะนี้ครับ ไป ดันพร้อมกันบ่ ไป ไป หมุนไป 47ตัวแรงครับผม <laughs> น้ำเลยแมวขูดตาด้วยครับเด้อ สายหมุดสายหมุด <coughs> เบิ่งกันแลกกันเด้อ สวนหน้าสวนหลังอยู่ถอยต่ำกันบ่เป็นเด้
ตอนนี้เราเข้าบ้าน
เขาป่าแล้วครับเขาป่าแล้ว จานม่อนเขาป่าแล้วจานม่อน จานม่อนเขาป่าแล้วเอามา อันนี้เสียวันครับ จานม่อนวัยรุ่นไฟแรงเนี่ยจานม่อน เสียวันเอาไปยังไงเสียวันเอา
โอ้ยใส่ล้อลั่นเลยเสียงท่อติดรถเลยแบบนี้
โอ้ยเขาป่า <laughs> โอ้ จานม่อนแบบแรงครับจานม่อน <laughs> วัยรุ่นเด้อจานม่อนเด้อนี่เด้อ รถเรามันแห้งเด้อรถเราขับรถพังไปคันหนึ่งแล้วเด้ <laughs> มนเข้าไปมนเข้าไป กันทั้งนั้นเสียเบนครับทั้งนั้น
หุ่น
เสียเบนเสียเบนอยู่ในป่าบ่ครับเสียเบนมีตุ๊กตามิชลินนะครับ จานม่อนนี่เป็นตะเบิงกูมูเลยหมุนอย่างเดียวบ่ได้สน อ๋อเสียวันกับมนคือกัน
เหยียบตะปูยางฉี่กินได้
<laughs> มีแต่ตอไม้แล้ว
เหยียบตอไม้แล้วยางมันยังสี่แล้วยางมัน
มันไผเหยียบ
จักแล้วอัน
ขั้นไหน
ขั้นนั้นแล้วน่ะ
ขั้นไอมอนนะ
ทางผม โอ้
ดันดันเข้าไป โอ้ยังมันเลยครับ เอา จารย์ม่อน ม่อนป่าเข้าไปแล้ว ไม้ทั่งตาเด้อจารย์ม่อนเด้อ <laughs> โอ้
เกียร์ 2 เกียร์ 3 เนาะ
<laughs> เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดครับ ภารกิจนี่เป็นตาเสร็จสิ้นอยู่บ่ครับ เป็นจั่งใดครับ มันคือจั่งทรงหนาคักแท้
หนา
ฮะ
มันหนาโพด
มันหนาโพด <laughs> โพดคันนั้น ย่านแต่เหยียบตอไม้ <laughs> ยางใหม่เลย ยางใหม่เลย เปลี่ยนยางมาใหม่ครับ แรงคือเก่าครับ จังหวะนี้ครับ มันต้องสอยเทื่อละหน่อยแม่ ดันไปโฮมกันมันก็หนาแล้วเนาะ
โอ้ บ่ได้เด้
โอ้ย พูดละ
โอ้ ไปบ่ได้
<laughs> โอ้ เข้าไป เอาเข้าไป หัวหน้า เอา นี่ <laughs> รถแรงประจำตำบลครับ คันนี้ครับ คนขับสั่งตรงจากระยองเลยครับ เข้าไป <laughs> เออ เสี่ยวันเพิ่นบ่สู้วัยรุ่นครับ ขับเป็นตะพังโพดว่าซั่น ออกมา อัน โมโม ออกมา เอาละครับ จังหวะนี้ครับ มาเบิ่งทางเสี่ยเบนซ์มั่งครับ เสี่ยเบนซ์ก็มีครับ นี่ เอาแบบนิ่มๆ เลยครับผม คันนี้ครับ 4708 คือกันนะครับ สำหรับ 50 อยู่ในป่าบ่ครับ 50 เขาให้เข้าป่าเลย เขาบ่ให้ยุ่งนำเลย <laughs> โอ้ ลีเมโม ไปยังไงนะ โอ้ ทางพุ้น โอ้ ทางพุ้นมันกว่า ทางพุ้นมันกว่า โอ้ แบบจังครับ อาจารย์ม่อนครับ มาจากระยอง สงสัยบ่ได้ขับหลายเดือนแล้ว คิดฮอดขนาดรถไถคันนี้ครับ ย่องเข้าไป เอ้า โอ้โห สายน้ำมันหลุดแล้วครับบาดนี้
เรียบร้อย เรียบร้อย
จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้น้ำมันหลุดครับ จังหวะนี้ครับ ง่าไม้เกาะสายน้ำมันครับ จังหวะนี้ โอ้โห
หลุดอีกแล้ว
บ่มีแนวฮัดไว้ สุบไว้ซื่อบ่ รถแรงเกินครับ โคตรมันเลยครับผม อ่ะ โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ